หว่านข้าวได้ 5 วันแล้ว วันนี้ก็มาดูไล่นกคือเก่า ฟ้าเริ่มมืดมาอีกแล้ว ฝนตกแท้ๆ แล้ววันนี้ หลังจากเมื่อวานนี้มีนกลง แต่ว่าไม่ได้ลงของเจ้าของดอก ลงแปลงนา แปลงนาคนใกล้เคียง มีหุ่นไล่กาอยู่สองตัว กลัวว่าหุ่นไล่กาจิบ่พอ ก็เลยไปเอาอินทรีมาปล่อยอีกตัวหนึ่ง บินพึบๆ อยู่ หุ่นไล่กาตัวนี้ก็ล้ม เมื่อวานฝนตก เสื้อผ้าสกปรกหมด วันนี้ได้สมาชิกใหม่ อินทรี มาคอยบินไล่นก บินดีขนาด ขยันขันแข็ง เออ เข้าท่า เข้าท่า มันก็ช่วยได้หลายอยู่เด้ล่ะ มีอินทรีกับหุ่นไล่กา ข้าวเริ่มงอกแล้ว นาแปลงอื่นก็เริ่มมีหุ่นไล่กาคือกัน